ถึงแม้ว่าหน้าตาจะไม่หล่อเหลาถึงขั้นเป็นพระเอกหมอลำแต่สำหรับฝีไม้ลายมือแล้วถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับนักชกจากอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์สิงห์มณีแก้วสำลิดความเก่งฉกาจของเขาสามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่มาแล้วแปดเส้นแชมป์หลักๆก็มีแชมป์ราชดำเนินแชมป์ไทยไฟท์ปี สองพันสิบหก และแชมป์โลกมวยไทยอีกหลายเส้นสิงห์มณีเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เกียรติประวัติในการชกเขาสามารถเอาชนะสามยอดมวยไทยมาได้ไม่ว่าจะเป็นไซโยกพุ่มพันม่วงซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆและสุดสาครสอกลิ่นมีและสำหรับท่านที่โลกสวยคงจะไม่ชอบการชกของสิงห์มณีสักเท่าไหร่เนื่องจากเขาเป็นนักชกที่ชกจริงไม่มีเมตตาปราณีนอกได้นอกเลยหรือจะเรียกได้ว่าเป็นนักชกประเภทไร้น้ำใจถูกใจบรรดาคอซาดิสยิ่งนักสำหรับต่อไปนี้จะขอนำเสนอการชกของสิงห์มณีแก้วสำลิดขึ้นชกกับยอดมวยขุนขแมของกัมพูชาวังน้อยผู้เป็นเจ้าของแชมป์ขุนขแมกัมพูชาสองเส้นและแชมป์มวยไทยสองเส้นโดยการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่กรุงพนมเปญกัมพูชาในรายการ ซี เอ็น ซี ขุนขแมเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บรรยายเป็นภาษาอีสานโดยท้าวกาดำ เอาสำหรับมวยคู่นี้สิงห์มณีแก้วสำลิดกับวังน้อยนะแต่กัมพูชาเนี่ยเขาเรียกว่าวงน้อยนะไทยเรียกว่าวังน้อย เอาคงจะนึกถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันเถาะเพื่อนแล้วยกแรกเห็นว่าอุ้ย หนาทั้งดังคมแต่ดิเสาขแม เอายกแรกเริ่มขึ้นอย่างเร็วไวฟ้าวฝั่งมันเถาะ ล่างบางที่เอากรรมการคือดากขอดแต่ <laughs> สิงห์มณีแก้วสำลิดนักชกจากอำเภอบางพระจังหวัดสุรินทร์นั่นตัวเอากรรมการคือเหลี่ยมจักน้อยอยู่ <laughs> เอายกแรกจดจดจ้องจ้องนะรอจังหวะหาโอกาสนั่นตัวอานันเตะขัวทักทาย สำหรับวังน้อย เอา นักชกจากสุรินทร์นี่มีมวยเก่งๆหลายคนนะ เอานั่นเห็นบ่วื้อมัดเขาแต่หูดังโป้งลังแบบนั้น <laughs> เอา จังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็พูดภาษาเขมรได้นะ โมซิบายเนียงสรันบองเต เนียงละออกระดอโทมมาแล้ว เอากรรมการเข้ามายืนเหลี่ยมอยู่กับทีคือบนยางเนี่ยเธอเอานั่นเห็นบ่เตะขวาทักทายละว่างหน่อย เอายกแรกก็จดจดจ้องจ้องนะครับนะตามสไตล์ของมวยมวยขุนขแมแล้วก็มวยไทยเนี่ย ก็ต้องดูชั้นดูเชิงก่อนวันเถาะยกแรกเอาหน่ะเห็นบ่ สำหรับมวยไทยกับมวยเขมรเนี่ยนะที่เรียกว่าประดันเสเรเนี่ยหรือขุนขแมเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้ครู และรูปแบบการชกนะแยกกันไม่ออกนะ ปัจจุบันก็มีมวยจากเขมรเนี่ยก็มาชกอยู่ประเทศไทยหลายคนเนี่ยโดยหัวหน้าคณะที่ประเทศไทยเนี่ยก็ซื้อตัวมานะ เอาย้ายสังกัดมาอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็ซ้อมที่ประเทศไทยนั่นแหละ เอาว่าจังไดล่ะอันสิงห์มณีแก้วสำริด มาเฮ็ดหนาคือคนจะกินป่นปลาคอกั้งแท้ฮะ ยังไม่ทันได้ออกอาวุธสำใดล่ะยกแรกนะ สำหรับวังน้อยเนี่ยเป็นมวยเข่านะครับนะมวยเข่ามวยศอกนะฝีไม้ลายมือนี่ก็จัดว่าเป็นมวยระดับเงินแสนของกัมพูเชีย เอาว่าจังไดอันล่ะ นั่นเห็นบ่ ฮักเบาๆแต่หลักเหลี่ยมเนี่ยอยู่ที่มวยไทยนะ หลักเหลี่ยมและความแข็งแกร่งนั่นแหละ เอาโปรดสังเกตลูกนิมิตด้วยครับเด้อผู้ใดตาดีสิเห็นลูกนิมิต เอาว่าจังไดล่ะเตะซ้ายเข้าดุกช่วงเบาๆนะครับเนาะ เอาระวังน้อยจ้วงมัดแล้ว สิงห์มณีนี่เป็นมวยที่ชกได้รัดกุมดีครับสิงห์มณีนี่ เอาหนานเห็นบ่ ฮักเบาๆนั่นแหละมวยระดับนี้แล้วก็หลักเหลี่ยมแพรวๆนั่นตัว เตะขาตัวโอ้ยเบื้องหน้าเบื้องหน้าเป็นตาย่านให้ เอาเบื้องหน้าสิงห์มณีนะครับเนาะ หน้าคือคนสีขาคนนี่ไหม เอาว่าตั้งได้ตีเขาล่ำโตนั่นแหละโอ้ยดังแปะเลยว่างั้น เอานั่นจ้วงมัดบ่ถือ เอา ลองเบิ่งที เอาเมิดยกแรกเนาะครับเนาะเอา ทั้งคู่ก็ออกอาวุธกันประปรายวุ้ยผู้สาวไหมนางขึ้นนักร้องประเทศลาวผู้ใดก็อันเพชรดาบอนไหมไอ้ น้องเพชรไหมเอายกสองว่าจังไดตัวอันนั้นเห็นบ่ เอาใครจะออกอาวุธก่อนน่ะแล้วเปิดก่อนได้เปรียบ เนี่ยใส่กางเกงเป็นส้มอ่อนเหยาะอังสีคูเทียคูเทียดิสิงห์มานี่ดึงกางเกงฮีดขึ้นไปคือกางเกงในเนี่ยเอาเตะซ้ายเข้าหน้าท้อง เอาว่าจังไดสิมาแลกมัดกับสิงห์มานี่ไหวหรือเปล่าเอ้านั่นเห็นบ่ เอาเป็นมวยฝีมือดีนะครับสำหรับวังน้อยเนี่ยแต่ว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่เอา เอาสิงห์มานี่ต้อยซ้ายต้อยขวานะบ่ถือเอาล่องเบิ้ง เอาช่วงนี้แลกมัดโอ้โหแทงเขาดังจึกนั่นแหละเอานั่นนี่ว่าโอ้โห เอาล่องเบิ้งที่ เป็นขุนเข่าคนเหนือที่โยนเข่าได้ดีเลยทีเดียวมันทอไป เอาคำว่าวันเถาะนี่ก็แปลว่าไอ้ว่างั้นเถอะอันเนาะเอาจ้วงด้วยมัดขัว เอากรรมการคือบ่อยากห้ากิน เอออยากทำไม แยกทำมอย วิญญาณง่วนหน่อยกับถ่าอยู่ไอ้เนาะ เอาว่าจังไดล่ะสิงห์มณีเตะซ้ายนะ เอาก็เปิดเสียงแรงไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเสียงกลองนี่ดังเหลือเกินนะ ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะไอ เสียงไอปีกลองของไอ้กัมพูเจียเอาว่าจังไดล่ะแลกเข้ากันแล้ววันนี้ เอาล่องเบิ้งหักมา เอาเข้ากับว่าแพ้แพ้เหลี่ยมเขานี่ก็ไม่แพ้ใครง่ายๆเหมือนกันนะสิงห์มณีเห็นว่ากี่ครั้งดังดังป๊อกเลยเหมือนกันเอาต่อยเข้าลำตัวเอาล่องเบิ้ง เอาเตะขาโอ้ย ล้มลงไปนะครับเนาะสำหรับไอ้วังน้อย เอาสิงห์มณีว่าจังได นักชกจากจอมพระสุรินทร์นี่เอาน่าจะคุยกันรู้เรื่องนะภาษาเขมร เอา หวนวุ้ยกรรมการ บ่แม่นจากโซ่มกหม่ำใส่กองถึงกรรมการเอาเล่นศอกแล้วนะครับวังน้อยเอาว่าจังไดสิงห์มณีเอาเตะซ้ายเขาหน้าท้องแล้วเอาเตะซ้ายเขาบักแอว ลองบางทีบ่ท่านถือลูกสวงจักเทียอยู่หากิน ได้เว้าจักเทียไปบุไอ้เตะซ้ายเขาลูกสวง เอานั่นฟันศอกนะครับเนาะ สำหรับวังน้อย แยกเถาะเอากรรมการเอากรรมการแยกออกมานะครับ ว่ายังไง เอา ก็ยังไม่ค่อยเร้าใจเท่าที่ควรนะครับเอาเตะไส้เขาบักแอลสำหรับแสงมณีนะครับเอาแสงมณีขยับเข้าหาตัวเอาเตะไส้แล้ว ล่องบางทีว่างหน่อยเอาเริ่มเอาจริงแล้วครับเอาวังน้อยถอยตั้งรับนะครับนะเอาปกติจะเป็นมวยบุกดิวังน้อยนี่ เอา เอาดักด้วยเขาเอาตีเข้าไปข้างดังป้องล่างหลงหันโอ้โห เอาโดนเข้าหน้าท้องดังเปี้ยงเลยวังหันโอ้นับสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สู้ไหม เอาเมิดยกสิ <laughs> เอารักคังช่วยไว้นะครับเอาถือเตะของหน้าท้องกับจุกแล้วหันเอา ยกสามเราตีคือไว้แต่ห้ากิน เอายกที่สามนะครับเนาะล่องเบื้องกันแล้ว แทงเข้าตัวสำหรับว่างหน่อยเอานั่นเอาเดินแทงแล้ว เอา เอาเดินแทงนี่ต้องแก้ด้วยศอกนี่บ่แม่นธรรมดานี่เอาสิงห์มณีแก้วสำริดนี่ เป็นมวยที่ฉลาด เอา ถือตีเข้าค้างดังห้ากิน ดังแห้งแมบอยู่ให้มาตีกันเว้ยเอาว่าจังไหนเอาจ้วงด้วยมัดนะเอาไล่เสาหมัดแล้วครับเนาะ สำหรับวังน้อยเอาแต่แทงเข่าเข้าไปเห็นด้วย เอา เอากรรมการเบื้องจังหนึ่งกันนาคือพ่อใหญ่กุหลาบไฟนะเอาตำรวจอาสานะครับเนาะ ตำรวจอาสาแห่งบ้านตอกเกียนนะเอาว่าจังใดตัวสำหรับสิงห์มณีแก้วสำลิดแล้วพวดนาตีคอนาท่องร่องมึงโอ้โหจุกนะครับเนี่ยจุกนะครับเนาะ เอาจุกตั้งแต่โดนตีหน้าท้องกันตัวเอากรรมการนับสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดช่วยเขาได้บ้าง เอาสู่ต่อได้เนาะครับเนาะเอาเอาว่ายังไงสิงห์มานี่เห็นตัวเอา เอาจ้วงเข้าไปคางโอ้ยโอ้ยเอาถึงลูกไรแล้วว่างหันนะเนอะ เอาแอร์แล้วนะเอกแล้วลุกหรือไม่ลุกนะเอา เออยุติการชกดิอ้าวกรรมการยุติการชก เอาปกติครั้งที่สามเนี่ยก็ต้องยุติการชกนะครับเนาะ ตามกติกามวยไทยว่า เอา ลองเบิ่งตีกับสิงห์มณีแก้วสำเร็จเอามาดูภาพช้าว่าโดนลูกไหนเอา อันนี้เป็นลูกที่สิงห์มณีถึกตีเขาค้างดัง <laughs> ดังคักๆเนี่ยอันเนี้ย ต่อยเข้าลำตัวเนี่ยท้องไม่ค่อยดีนะวังน้อยนี่ต่อยเข้าลำตัวเนี่ย เอาโดนหน้าไม่เท่าไรนะเอาแต่จุกตั้งแต่โดนลำตัวแล้ววันเถาะเอาเนี่ย เอาลูกนี้ตีเข้าแต้หูนะก็ไม่รุนแรงเท่าไหร่เนาะ สงสัยถอดใจ นะ เพราะดูชื่อชั้นเนี่ยยังห่างกับสิงห์มณีเยอะ สำหรับคู่ต่อมานะครับก็เป็นรายการเดียวกันวันที่หกพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือนักชกจากกัมพูชาพรซีลองนะครับสำหรับนักชกไทย เพชรเอกเกียรติจำรูนอันนี้ก็เป็นการไหว้ครูนะครับของนักมวยทั้งคู่ นะการไหว้ครูของกัมพูชานี่ก็นำมาจากประเทศไทยนะครับท่านนะส่วนที่อธิบายมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการมวยของกัมพูชาบอกว่า มวยขุนขแมก็คือมวยไทยนั่นเองนะมีการนำเอาศิลปะมวยไทยไปใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกี่ยวกับโบกตอหรือประดันเสรีเพราะนี่คือขุนขแม อติกันเข้าไปห้ามตีใครรำ อ้าวกรรมการบอกกติกานะครับเนาะ เอาทั้งจากการสอบถามผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในวงการมวยขุนขแมเอาเขาก็ยอมรับนะครับนะ ถ้ามีคอมเมนต์ของแรงงานเข้ามาเถียงข้างๆคูๆนะก็จะเรียกว่าเป็นคอมเมนต์ของโมฆะบุรุษนะไม่มีเหตุผลกลใดต้องอธิบายนะครับก็จะขอบล็อกอย่างเดียวนะ ไม่ตอบโต้นะ กางเกงสีแดงพรซีลองนะครับนักชกจากกัมพูเชีย เอามวยไทยกับสีน้ำเงินทอนตัว อุ้ยพวดนะโอ้ยอ้าวเขาเตะซ้ายเข้าปลายคางนะครับนะ เอามวยไทยนี่ก็ เพชรเอกเกียรติจำรูนนักชกจากบุรีรัมย์เอาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยอ้าวอ้าวเอาโดนเตะเข้าคางสองครั้งนะครับเนาะอ้าวเพชรเอกเออเอาตอนแรกนี่ก็ไม่ระวังนะครับนะก็โดนซ้ายเข้าคางทีหนึ่งนะ อ่ะแล้วก็มาครั้งนี้ก็โดนขัวอีกสองครั้งนะเอาทิ้งตัวอ้าว เอาเหมือนเรืองโสพรหรือเปล่าตัวเออเอากรรมการนับเอาว่าจังได เอารู้สึกว่าตอนเตะเนี่ยจะจะก้นลงไปถึงพื้นแล้วเอา เอาถ้าเป็นเรืองโสพรก็ต้องชนะฟาวนะครับนะเนี่ยเราต้องดูเนี่ยโอ้โห เอา เอาที่จริงก็น่าจะฟาวนะ มวยไทยเนี่ยก็เคยฟาวแบบนี้มาแล้ววันเถาะอยู่ประเทศไทย แต่ขุนคแมเนี่ยเขาเขายิ่งฟาวเร็วนะครับเนาะ อย่างเรื่องโสพรนะครับเนี่ยโดนนิดๆหน่อยๆก็ทิ้งตัวนะ แต่นี่มันวดนิดน้อยแล้วเตะโป๊แขวกันคักๆนี่แหละพวกนะโอ้โหเต็มตีนนะครับเนี่ย เตะอย่างนี้แรงนะ ไว้ ว่าเสียไปนั่งให้เขาเตะบ้างเปียงเนี่ยเนี่ยโอ้โห พี่น้องเอ้ย เขาข้างกระไตดังแม่งแบบนึง เออเอามาสายดูเทียแท้สันกัมพูชาดิเตะข้างกระไตไทย <laughs> อุ้ยเนาะ เนี่ยเอาอีกแล้ว เว้ยคือว่าเจะของคักพวกนะเนี่ย มวยไทยก็ไปเขาเตะซ้ายครั้งหนึ่งเลยเนี่ย ก็เปิดหน้าเปิดตามาครั้งที่สองนี่ก็โดนซะสองครั้งแล้ว เอาว่าจังใดล่ะฟาวว่ากรรมการ เอาฟาวหรือไม่ฟาวเอาเออ เอานักชกขุนขแมก็ลงเวทีเอาไทยก็ลงเอา เอาเพชรเอกก็ลงจากเวทีว่าจังใด ถามกรรมการข้างล่างตีเอาเอาเรียกมวยไทยคืนมา เอาให้ชนะฟาวเอา เอา เอาก็มีเอากวักมืออะไรอีกเอากวักมือไม่ต้องให้ชนะ จังไหน เฮ้อ เอาแล้วใครไม่เกี่ยวกับกรรมการไปกวักมืออยู่ตรงนั้นนะครับเนาะ บอกว่าไม่ต้องเรียกไปยกมือ นะ ก็น่าจะเป็นไอ้ โปรโมเตอร์หรือใครนะ ที่จริงก็อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการนะครับนะไอ้คนนอกนี่ไม่น่าบอกเอาปรากฏว่าไม่มีการตัดสินนะครับนะ เนี่ย เมียข่อยลงหาร้อยพุ่นแหม่บีตัดสินให้ใครชนะจังใดพะนะ เฮ้ย <laughs> เอาก็เสมอกันไปนะครับไม่มีการตัดสินพะนะพะนะ <laughs> ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ